เฒ่า เฒ่า เฒ่า
อีหยังล่ะ
อัน
ใส่ชุดนอน
<laughs> ข่อยถามเจ้าแน่ ข่อยนอนบ่หลับดอก คันข่อยบ่ได้ถามเจ้านะ
อุ้ย ถามอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น อีหยัง
ถามอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ข่อยนอนลงหั่น ข่อยอยากถาม คันบ่ได้ถามนี่ ข่อยนอนบ่หลับ
แม่ มันท้องผูกติ
<laughs> มันท้องผูก ให้ข่อยถามเดี๋ยวนี้ ถึงถามมาเบิดมื้อเบิดเว็น แต่ว่าข่อยถามคำนี้เนี่ย ข่อยคิดได้บ่หั่น
บ่ได้ถามนี่นอนบ่หลับเลย
นอนบ่หลับ ข่อยใส่ชุดนอนแล้ว
ถามมา ถามมา
นี่ปะแป้งนอน
โอ้ย เวลานอนแล้วยังมาหาปลุกกันมาถามอีก แต่มันเพิ่นคัก
เฒ่าแล้ว
เอาไว้มื้ออื่นเช้าบ่ถามกัน บ่ ถาม
บ่ บ่ เฒ่าแล้วว่าต้องไปได้คิดแนวอื่นคิดถามกันนี่ล่ะ
เออ ถาม ถาม
เพิ่มความสุขให้ซึ่งกันและกัน โดยการถาม
เหลือ ถามก็สุขแล้วเนาะ โอเค
โอเค มันเฒ่าแล้ว 60 แล้ว
เออ
ข่อยถามเจ้าเนี่ย
เออ
ว่าเจ้าเกิดขึ้นมาจักปีแล้ว 60
60
60 ปีแล้ว
นี่ล่ะ 60 พอดี มื้ออื่นมื้อฮือนี่ล่ะ
สิบอกว่าวันเกิดมันว่าเตือน
เตือน
เฒ่าแล้ว
อย่าลืมนะวันเกิดผัวทำเฉย เดี๋ยวหมู่กัน
สิเฮ็ดหยังหอมหนึ่งทีบ่ได้เสียเงิน หอมกันแล้วกัน โอเค
เออ
อ้าว ข่อยถามเจ้าแหน่ ข่อยนอนไปนอนมาข่อยคิดได้ อัน เจ้าเกิดมา 60 ปีแล้วเนาะ
เออ
อีหยังที่คมที่สุดบนโลกใบนี้ คมสุดเลย
โอ้ย คม
คอโอะมอคม
คมที่สุดก็เห็นแต่กระบี่ในหนังจีนซะแล้ว
มันฟันกันบ่เห็นมันฟันขาด
เอาฟันหินขาดพุ้น
บ่
เออ
มันตั๋ว
มันตั๋วบ่
ไปเห็นหนังจีนแต่ไปหาแต่บัว
เอาของจริงกันบ่
บัวหิมะ จนจบเรื่อง
ว่าสิได้บัวหิมะมันต้องได้กระบี่เด้
เอากระบี่
นี่คม คม
ไปฟันต้นไม้หาบัวหิมะ พอจบเรื่องได้กับบัวหิมะนิดเดียว
เออ คันบ่แม่นหนังจีนก็สิแม่นผ้าอีโต้ มีดโต้อะมีดโต้
มีดโต้
เออ
โอ้ มีดโต้ บ้านภาษาอีสานว่ามีดอีโต้เนาะ
แม่น มีดโต้ แล้วก็อันนั้นแหละ มีดอีหยังที่เขา
ดาบบ่
บ่ มีดบางๆอะนะ
มีดบาง
มันก็จะคมเด้
บ่
คมคัก
ข่อยถามว่าอีหยังที่คมที่สุด เจ้าว่า
มีด
กระบี่ มีด
มีดนั่นล่ะ
มันเป็นของหนักเด้นั่น
ฮะ
ฮะ ใบ้บ่
เอาใบ้ ใบ้แน่ ใบ้แน่ มันคิดบ่ออกดอก มันเดิกแล้ว อยากนอน หัวอยู่หั่นแหละ
ใบ้
บ่ใบ้จักเทื่อ
เอาใบ้
เดี๋ยวก็
ใบ้ก็ได้ว่าเป็น
ใบ้
เอาเป็นประเภทกระดาษก็แล้วกัน กระดาษ เอากระดาษ
กระดาษหยังสิคมน้อบัดนี้
เบา เบาสุด
เบาอีก มันสิคมได้จั่งใด
ฮะ
พวกคมมันต้องพวกโลหะอย่างเดียว
ไม่ ไม่ กระดาษก็คมมาก คอโอมอคม กระดาษ เป็นประเภทกระดาษ เอาตอบมาเร็วๆ ข่อยสินอน
ข่อยเคยเห็นกระดาษมันคมนี่คือพวกการ์ดต่างๆเนี่ย บางที
การ์ดหยัง
การ์ดนี่ล่ะ การ์ดอวยพร การ์ดแต่งงาน บางทีเขาเฮ็ดมาใหม่ๆออกจากโรงงานเนาะ เขามาเฮ็ดจั่งซี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาเอาบาดมือนี่คมก็ได้
บ่ ข่อยบ่เคยเห็นบาดมือ ข่อยมีแนวคมกว่านั้น เป็นประเภทกระดาษ
อีหยัง
จะฮู้อยู่บ่
อีหยังวะ
คันข่อยเฉลยไปเจ้าจิอ๋อทันที แล้วเจ้าก็สินอนหลับ ข่อยก็สินอนหลับยันสว่าง แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ จำไว้
อีหยัง
ข่อยเฉลยเลย
เออ เฉลยโลด เฉลยโลด
เงิน
เงิน
เออ เงินคมที่สุด
เงินคมที่สุด
มันเป็นหยังคือคม
มันเป็นหยังคือคม มันคมแนวใด
เอาเงินคมที่สุด
เอ้ย
เงินกระดาษเรานี่แหละคมที่สุดเจ้าฟังให้ดี
เงินกระดาษนี่บ่คม
เงินตกใส่เหล็กเหล็กก็บินนะ
เออ
ตกใส่เหล็กนะเหล็กหนักๆนี่เงินตกใส่ปุ๊บบินทันทีโอเคบ่เงินตกใส่เหล็กเหล็กก็บิน
แม่นบ่น้อ อา
ตกใส่หิน หินก็ลอยเด้
บื้ยตั๋ว
อำนาจละยังไงว่านั่นเด้ค่อยพาเล่นกลหินมันจะลอยขึ้นทันที
อ๋ออาๆว่าไปว่าไปเดี๋ยวข้อยมีคำโต้แย้งอยู่
ตกใส่หอย หอยก็อ้า มักบอกคำนี้
<laughs> หอยนางรมมีเงินซื้อมันก็อ้าซะละ
เออ เอาไปหนึ่งมันก็อ้าเออ
อา
ตกใส่หอย หอยก็อ้านะจ๊ะ
อา
ตกใส่หญ้าหญ้าก็ตายเด้
บ่
เงินเออตกใส่หญ้าหญ้าก็ตาย
มื้อ อิหยังวะ
ต่อไป
<laughs> คือลูบปาก
<laughs> อยากได้เงิน
<laughs> บ่
ตกใส่ทรายทรายก็สุดบ
บื้ยู
ยน่ากลัวปะ
อิหยังวะ
น่ากลัวค่ะคมค่ะแม่นี่คมเออ
คมแรง อาๆ
แต่ถ้าตกใส่มนุษย์ล่ะ มนุษย์ขาดคุณธรรมทันที เจ้าคุณธรรมสูงๆนี่ล่ะ
ฮะ
คอยเอาเงิน ถีบเจ้าบาดเดียวเจ้าบ่มีคุณธรรมทันที
เบ้ย โอเคเงิน
เงิน เป็นกระดาษ ที่คมที่สุด โอเคไหม
โอเคเนาะ
เงินสามารถตัดขาดญาติมิตรและเพื่อนฝูงได้
บื้ย
คมขนาดไหนตัดขาด
อิหยัง
สามีก็ตัดขาดกันได้ถ้าบ่มีเงิน
อัน ก็แม่นแล้วไปยืมเงินเขาแล้วอั่นบ่ใช้คืนเขาก็ตัดขาดซะล่ะ
เห็นไหม เงินนั้นคมที่สุดตัดขาดญาติมิตรได้ก็ได้คำคมว่า
อา
เงินตกใส่เหล็กเหล็กก็บิน ตกใส่หินหินก็ลอย ตกใส่หอยหอยก็อ้า
เออ
ตกใส่หญ้าหญ้าก็ตาย ตกใส่ทรายทรายก็ทรุด ตกใส่มนุษย์ มนุษย์ขาดคุณธรรม
อีหลี
เงินเป็นกระดาษที่คมที่สุด เงินสามารถตัดขาดญาติมิตรและเพื่อนฝูงได้คมที่สุดคือเงินนะคะเอาเจ้ามีหยังติดใจว่ามา
อืม มีติดใจอยู่
ก่อนสินอนแล้ว
เงินมันคมที่สุดจริงๆเนาะเคยบ่ว่าเงินจ้างผีโม้แป้งได้พู้นคมกว่าเจ้าอีก
สุดยอดเลย ยกให้คุณสามีจ้า
ไปนอนจั่งใดบัดนี้
ไปโหลด <laughs> ขอสินอนแล้ว